วิธีสมัคร LINE KBank Live LINE KBank Live ผู้ช่วยรู้ใจในมือคุณ ให้คุณไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวทางการเงิน และอัปเดตคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์ที่คุณชื่นชอบ ลงทะเบียนใช้งานฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงิน แจ้งเตือนเงินเข้าออกตั้งแต่บาทแรก แจ้งเตือนธุรกรรมต้องสงสัย เลือกรับเฉพาะคอนเทนต์และโปรโมชั่นที่สนใจ เข้าถึงธุรกรรมทางการเงินและผลิตภัณฑ์ของธนาคารได้ทุกที่ทุกเวลา มีข้อสงสัยหรือไม่สบายใจ มีเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอดไลน์ KBank Live เป็นเพื่อนที่รู้ใจในไลน์คุณ มาดูวิธีสมัครใช้บริการ LINE KBank Live ของธนาคารกสิกรไทยได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีสมัคร LINE KBank Live โดยเลือกยืนยันตัวตนด้วย K PLUS ขั้นตอนแรกเปิดเข้าใช้งาน LINE พิมพ์ช่องค้นหา แอท เคแบงค์ไลฟ์ กดเพิ่มเพื่อน KBank Live กดปุ่มแชท กดเมนูสมัครเลย จะเข้าสู่หน้าจอขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลโปรไฟล์ให้กดอนุญาต เลือกวิธียืนยันตัวตนด้วยแอป K PLUS จะขึ้นป๊อปอัพไลน์ต้องการเปิด K PLUS ให้กดเปิด ที่หน้าจอหลักของแอป K PLUS ให้เลือกหัวข้อบริการเพิ่มเติมเลือกแจ้งเตือนผ่านไลน์ เลือกเมนูแอดไลน์ KBank Live ใส่รหัสผ่าน หก หลักของแอป K PLUS จะขึ้นป๊อปอัพเปิดหน้านี้ในไลน์หรือไม่ให้กดเปิด จะเข้าสู่หน้าจอข้อกำหนดและเงื่อนไข ให้กดเลือกยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข จากนั้นกดยืนยัน เลือกบัญชีที่ต้องการแจ้งเตือน จากนั้นกดเสร็จสิ้น หน้าจอจะแสดงข้อความขอบคุณที่ลงทะเบียนบริการ KBank Live ให้กดตกลง เลือกยินยอมหรือไม่ยินยอมให้ธนาคารกสิกรไทยเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลของคุณ จากนั้นกดไปต่อ หน้าจอจะแสดงข้อความขอบคุณ อย่าลืมเข้าไปเลือกความสนใจของคุณที่เมนูจัดการข้อมูลบน List เมนู ให้กดไปที่ LINE KBank Live LINE KBank Live จะแสดงข้อความลงทะเบียนเรียบร้อย เมื่อมีเงินเข้าออกบัญชีก็จะมีการแจ้งเตือนมาที่ LINE KBank Live เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีสมัครใช้บริการ LINE KBank Live โดยเลือกยืนยันตัวตนผ่านแอป K PLUS วิธีสมัคร LINE KBank Live สำหรับลูกค้าที่ไม่มีแอป K PLUS โดยยืนยันตัวตนด้วยรหัส โอ ที พี ขั้นตอนแรกเปิดเข้าใช้งาน LINE พิมพ์ช่องค้นหา แอป KBank Live จากนั้นกดเพิ่มเพื่อน KBank Live กดเลือกเมนูแชท กดเลือกเมนูสมัครเลย กดเลือกไม่มี K PLUS กรอกหมายเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์มือถือ จากนั้นกดขอรับรหัส โอ ที พี กรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับจาก เอส เอ็ม เอส จากนั้นกดยืนยัน กดยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข จากนั้นกดยืนยัน กรอกหมายเลขบัญชีสี่หลักสุดท้าย จากนั้นกดต่อไป กดปุ่มเพิ่ม กดปุ่มเสร็จสิ้น จะแสดงข้อความขอบคุณที่ลงทะเบียนบริการ KBank Live จากนั้นกดตกลง เลือกยินยอมหรือไม่ยินยอมให้ธนาคารกสิกรไทย เก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลของท่าน จากนั้นกดไปต่อ กดเลือกไปที่ LINE KBank Live LINE KBank Live จะแสดงข้อความลงทะเบียนเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีสมัครใช้บริการ LINE KBank Live สำหรับลูกค้าที่ไม่มีแอป K PLUS โดยเลือกยืนยันตัวตนด้วยรหัส โอ ที พี วิธียกเลิกบริการ LINE KBank Live ที่หน้าจอหลัก LINE KBank Live ให้กดเลือกเมนูอื่นๆ กดยกเลิกบริการ KBank Live ป๊อปอัพแสดงข้อความท่านต้องการยกเลิกบริการ KBank Live ใช่หรือไม่ กดใช่ หน้าจอจะแสดงข้อความยกเลิกบริการ KBank Live สำเร็จ กดตกลง จะแสดงข้อความระบบยกเลิกการลงทะเบียนบริการ KBank Live เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธียกเลิกบริการ LINE KBank Live วิธีสมัคร LINE KBank Live มี สอง วิธีคือ หนึ่ง สมัคร LINE KBank Live โดยยืนยันตัวตนผ่านแอป K PLUS สอง สมัคร LINE KBank Live โดยยืนยันตัวตนด้วยรหัส โอ ที พี LINE KBank Live ผู้ช่วยรู้ใจในมือคุณ ให้คุณไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวทางการเงิน และอัปเดตไลฟ์สไตล์ที่คุณชื่นชอบ ลงทะเบียนใช้งานฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ